เครื่องตัดกระดาษมือโยก VISION แปดหกแปด A สี่ และ แปดหกแปด A สาม ตัวเครื่องผลิตจากเหล็กคุณภาพดี ทนทาน แข็งแรง สามารถตัดกระดาษที่มีความหนาสูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ แผ่นให้ขาดได้ภายในครั้งเดียว ฉากกั้นหลังออกแบบมาให้ปรับได้แบบอิสระ เพื่อความยืดหยุ่นต่อการใช้งาน มาพร้อมระบบ safety ป้องกันอันตรายจากใบมีด ใบมีดที่มีความคม สามารถตัดกระดาษที่มีความหนาสูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ แผ่นให้ขาดได้ภายในครั้งเดียว ในรุ่น แปดหกแปด A สี่ มีหน้ากว้างใบมีดสูงสุด สามสิบเอ็ด เซนติเมตร และในรุ่น แปดหกแปด A สาม มีหน้ากว้างใบมีดสูงสุด สี่สิบสาม เซนติเมตร หลังจากที่ได้มีการตัดกระดาษเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้หนังสือที่มีความสวยงาม กระดาษเรียบเนียนเสมอกันทั้งสี่ด้าน ความสามารถอื่นๆของตัวเครื่อง นอกจากการตัดริมหนังสือ ยังสามารถนำมาใช้ตัดกระดาษตามขนาดที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งครึ่ง A สี่ หรือการแบ่งครึ่ง A ห้า ให้เป็นขนาดกระดาษ สี่คูณหก นิ้ว วิธีการตัดกระดาษที่มีขนาดเล็กกว่าสเกลที่โชว์บนตัวเครื่อง ผู้ใช้จะต้องทำการวัดขนาดกระดาษให้ตรงกับความต้องการในการตัด ในส่วนของใบมีดเมื่อหมดคมสามารถถอดออกมาลับ หรือสามารถเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน